สวัสดีค่ะนักเรียนวิชานี้นะคะเป็นวิชาสังคมศึกษานะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ อยู่กับมิส chanida duangplee นะคะ ต่อมาคือสุจริตสามและทุจริตสามนะคะ สุจริตสามก็คือการประพฤติชอบคือประพฤติในสิ่งที่ดีนั่นเองนะคะเรื่องของก็จะมีกายกายสุจริตก็คือกายการกระทำดีแล้วก็มีววจีสุจริตคือการกระ วาจาวาจาพูดดีพูดไพเราะนะคะ ส่วน มโนสุจริตก็คือความคิดนะคะ เขาเรียกว่ากายวาจาใจนั่นเองนะคะคือ มโนสุจริตนี่ก็คือการประพฤติ พฤติชอบทางใจนั่นเองนะคะ ส่วน ทุจริตสามนะคะ คือการกระทำชั่วนะคะ การกระ ทุจริตสามเนี่ยคือการกระทำชั่วนะคะก็มีสาม สามอย่างเหมือนกันนะคะคือกายทุจริตวจีทุจริตแล้วก็มโนทุจริตนะคะ กายทุจริตก็คือการกระทำชั่วทางกายนะคะส่วน วจีทุจริตเนี่ยก็คือการ ทำชั่วทาง วาจานะคะแล้วก็มโนทุจริตก็คือการกระทำชั่วทางใจนั่นเองค่ะ หลักธรรมต่อมานะคะก็คือการกตัญญูกตเวทีต่อชาตินะคะ ทำไมเราต้องกตัญญูกตเวทีต่อชาติคะนักเรียน ก็เพราะว่าความกตัญญูนะ เอ่อเขา การรู้บุญคุณของประเทศชาตินะคะจะทำให้เราเนี่ยได้ได้อยู่ได้อาศัยอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็มีความภาคภูมิใจที่ แผ่นดินที่เราอยู่เนี่ยคือเป็นชาติที่มีสามสถาบันหลักนะคะคือสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะซึ่งคนไทยเนี่ยต่างเคารพเทิดทูนแล้วก็แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อชาตินะคะอย่างเช่น การแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อชาติก็คือหนึ่ง ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีนะคะ เป็นพลเมืองที่ดีของชาตินะคะสองเคารพและศรัทธายึดมั่นในพระรัตนตรัยนะคะ สามประกอบอาชีพ ซื่อสัตย์สุจริตนะคะ สี่มีความสามัคคีนะคะเป็นน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งใจเดียวนะคะมีความรักใคร่กลมเกลียวกันและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันถ้าสมมติว่าอ่ะขาดข้อใดข้อหนึ่งนะคะอย่างสมมติถ้าสมมติประเทศชาติเราเนี่ยขาดความรักความ ความรักความสามัคคีนะคะนักเรียนคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นคะ อ่าแน่นอนค่ะ ประเทศเราก็จะมีการแตกแยกแบ่งแบ่ง ฝักแบ่งฝ่ายนะคะ แบ่งพวก แล้วมันจะทำให้ประเทศของเราเนี่ย ไม่ ไม่มีความสงบสุขนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่ห้า ก็คือมีความจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ข้อหกร่วมใจรักษาวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของชาตินะคะ เจ็ด มีความขยันหมั่นเพียร แปด ช่วยกันดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อม ทางธรรมชาติอย่างเคร่งครัดนะคะ อันนี้นะคะก็คือการประพฤติปฏิบัติตนของการกตัญญูกตเวทีนะคะ ต่อชาติของเรานั่นเอง ต่อไปคือหลักธรรม มงคลสามสิบแปด สามสิบแปดประการนะคะ มงคลสามสิบแปดประการเนี่ยก็คือหลักธรรมนะคะที่นำมาซึ่งความสุขนะคะแล้วก็ความเจริญแก่ผู้ปฏิบัติ อย่างสมมุติว่านักเรียนเนี่ยอยากมี เป็นคนที่เจริญนะคะหรือว่า มีความสุขนะคะนักเรียนก็เอานำหลักธรรมสามสิบแปดประการนี้ไปปฏิบัติได้แต่ว่าในชั้นนี้นะคะอย่าง ชั้น ประถมศึกษาปีที่สี่เนี่ยก็จะให้เรียนแค่สามประการก่อนนะคะคือคร่าวๆถ้าสมมติว่าเรียนสามสิบแปดประการเนี่ยมันเนื้อหามันจะเยอะมากเกินไปนะคะ ข้อ ประการที่หนึ่งก็คือ ความเคารพค่ะการแสดงออกที่แสดงถึงการยอมรับนับถือต่อบุคคล สถานที่สิ่งที่มีจิตคุณค่าทางจิตใจและมีความอ่อนน้อม อ่อนโยนอย่างเหมาะสมนะคะอย่างเช่นการแสดงออกทางกายนะคะคือการกราบไหว้ลุกขึ้นยืนต้อนรับและการให้ให้เอ่อ ให้ที่นั่งแก่ แก่ผู้ที่เคารพหรือหลีกทางให้นะคะอย่างสมมติว่ามีผู้ใหญ่เดินมานะคะเราก็หลีกทางให้ผู้ใหญ่นะคะหรือว่า เอ่อเวลาขึ้นรถเมล์นะคะเราก็จะอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรวัฒนธรรมอันดีงามนะคะเวลาที่สมมติเราขึ้นรถเมล์เนี่ยเราสามารถยืนได้แต่ว่ามีผู้สูงอายุ เอ่ออาจจะปวดขาปวดเข่ามาเนี่ยนักเรียนก็สามารถเอ่อเสียสละที่นั่งนะคะให้กับผู้สูงผู้สูงผู้สูงวัยได้นะคะ ประการต่อมาคือการแสดงออกทางวาจา ก็คือการพูดด้วยคำคำพูดที่ไพเราะไม่หยาบคายนะคะ การแสดงต่อมานะคะก็คือการแสดงออกทางใจนะคะคือการระลึกถึง นึกถึงพระคุณของผู้ที่เขา เราเนี่ยควรทำความเคารพเสมอนะคะ อย่างสมมติว่า การแสดงออกทางวาจาเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนเนี่ยสามารถปฏิบัติได้นะ นักเรียนก็จะเป็นผู้ที่มีความสุขความเจริญนะคะ อย่างสมมุติว่าผู้ใหญ่ก็จะรักใคร่เอ็นดูนะคะ นัก เด็ก ลูกหลานของเราเนี่ยมีความ พูดจาไพเราะนะคะ ไม่หยาบคายนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะส่งเสริมสนับสนุนในทุกๆเรื่องนะคะ สไลด์นี้ก็ยังอยู่ในมงคล สามสิบแปด นะคะ เมื่อกี้คืออ่า การการแสดงความเคารพใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้ก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ การอ่อนน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยก็คือการแสดงความรู้ความสามารถหรือฐานะในลักษณะที่ต่ำกว่าความเป็นจริงนะคะ แล้วก็พิจารณาข้อบกพร่องของตนเองไม่อวดดีหรือไม่ดื้อรั้นนะคะ อย่างเช่น มีกิริยาอ่อนน้อมนะคะ การแสดงท่าทางที่นุ่มนวลอ่อนโยนต่อคนทั่วไป รู้จักที่ต่ำที่สูงสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะคะ ส่วน การกระทำต่อมาก็คือมีวาจาอ่อนหวานนะคะ การ พูดจาสุภาพอ่อนโยนไม่โอ้อวดยกยกยกตัว ไม่ ไม่เขาเรียกอะไรไม่พูดโอ้อวดตัวเองนั่นเองนะคะ หรือก็ ไม่นินทาไม่เยาะเย้ยถากถางผู้อื่นนะคะ ทำสิ่งใดก็ กระทำผิดสิ่งใดนะคะ ก็ควรกล่าวคำว่าขอโทษเสมอนะคะ เมื่อ ผู้ใด ทำคุณแก่ตนเองนะคะ ก็ควรกล่าวคำว่าขอบคุณใช่ไหมคะนักเรียน การกระทำต่อมาก็คือมีจิตใจอ่อนโยนนะคะ การมีจิตใจที่เอื้ออาทร ต้องการให้ผู้อื่นเนี่ยพ้นจากความทุกข์แล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ให้อภัยอยู่เสมอนะคะ ในสไลด์นี้ก็ยังอยู่ในมงคล สามสิบแปด นะคะ คือ อ่า ข้อที่สามนะคะ คือการทำความดีให้ถึงพร้อมไว้ก่อนนะคะ ก็คือการทำความดีเพื่อเตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ เป็นการสั่งสมความดีนะคะ จะส่งผลให้เราเนี่ยมีความสุขความเจริญในภายภาคหน้านะคะ เขาเรียกว่าบุญ กิริยาวัตถุสามนะคะ บุญกิริยาวัตถุสามเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามข้อนะคะ หนึ่งคือทานามัย สอง ศีลมัยนะคะ และสาม ภาว ภาวนามัยนะคะ ทานามัย ก็คือการทำความดีด้วยการให้นะคะ ให้อภัย ให้สิ่งของ ให้กำลังใจ ให้ความรู้นะคะ ศีล ศีล ศีลตัวนี้นะคะ หมายถึงศีลปฏิบัติ คล้ายๆศีล ศีลห้าของเรานั่นเองนะคะ ก็คือการกระทำดีด้วย การรักษาศีล เช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ผู้อื่นนะคะ ต่อมา ภาวนามัยนะคะ ก็คือการทำความดีด้วยความด้วยการเจริญภาวนาและรักษาจิตให้ผ่องใสอยู่บริสุทธิ์อยู่เสมอนั่นเองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามงคลสามสิบแปดนะคะ แต่ว่าเราเรียนได้แค่สามก่อนนะคะ สไลด์นี้นะคะก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ เขาเรียกว่าการบริหาร การบริหารจิตและก็การเจริญปัญญานั่นเองนะคะ การพัฒนาจิตใจเนี่ยก็ทำให้จิตใจเราเนี่ยมั่นคงไม่หวั่นไหวนะคะ และก็ปฏิบัติบรรลุเป้าหมายของชีวิตได้นะคะ อย่างสมมติว่านักเรียนเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้นะคะ นักเรียนทำจิตใจให้ ผ่องใสมั่นคงไม่หวั่นไหวนะคะ นักเรียนก็จะประสบความสำเร็จนะคะ หากนักเรียนอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะต้องหมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนาทางจิตนะคะ เรียกว่าการทำสมาธิ การทำสมาธิอย่างที่มิตรเคยสอนไปแล้วนะคะ ก็คือการนั่งสมาธิ สวดมนต์นะคะ เดินจงกรมนะคะ แล้วก็ การมีสติอยู่ตลอดทุกการกระทำของเราเนี่ย ทั้งวันเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนี่ก็คือการ ทำสมาธิอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสมาธิเนี่ยคืออะไร สมาธินะคะก็คือความตั้งมั่นแห่งจิตนะคะ หรือว่าอาการที่ จิตจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆนะคะ ไม่ฟุ้งซ่านนะคะ เมื่อจิตสงบแล้วเนี่ยก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สังคมก็จะมีแต่ความสุขนะคะ หลักธรรมต่อมานะคะก็คือ พุทธ พุทธศาสนสุภาษิตนะคะ พุทธศาสนาสุภาษิตก็คือถ้อยคำที่กล่าวดีแล้วนะคะ สุภาษิตที่มีในพระพุทธศาสนานะคะ สามารถนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะคะ เช่น สุ อ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ สุขาสัง คัสสะ สามัคคี อันนี้เป็นภาษา ภาษาบาลีนะคะ ซึ่งมันจะอ่านยากนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยอ่านคำอ่านคำอ่านได้นะคะ หมายถึงความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ นำสุข หมายความว่ายังไงก็คือหมายถึงความสามัคคีความกลมเกลียวกันนะคะ แล้วก็มีความพร้อมเพรียงในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ จนประสบความสำเร็จทำให้เกิดความสุขขึ้นในหมู่คณะนั่นเองค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวมิสมิสจะให้นักเรียนอ่านนะคะ ลองดูสิคะ โลโกปัต ธรรมพิกาเมตตานะคะ หมายถึงเมตตาธรรมค้ำจุนโลก เมตตาเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเนี่ยหมายถึงอะไรเราไปดูกันนะคะ ก็คือเมตตาเนี่ยเป็นคุณธรรมที่ทำให้คนคิดที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็สามารถอยู่ร่วมกัน ในในโลกเนี่ยอย่างมีความสุขนะคะ หากไม่มีน้ำใจต่อกันเนี่ยก็จะถูกเบียดเบียนกันข่มเหงกันสังคมก็จะเกิดอะไรคะนักเรียน อ่าเกิดความไม่สงบสุขนั่นเองนะคะ ค่ะวันนี้หลักธรรมหลักธรรมวันนี้นะคะก็คือจะจะเน้นไปทางหลักธรรมของศาสนาพุทธส่วนใหญ่นะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนหลักธรรมนี้ ค่ะก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยย้อนดูไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยว ในสัปดาห์หน้าเนี่ยมิจะมีแบบฝึกหัดให้ทำนะคะ แต่สัปดาห์นี้ให้นักเรียน ศึกษาหลักธรรมอย่างเดียวไปก่อนนะคะ ค่ะ ก็ในชั่วโมงนี้ก็จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วในชั่วโมงนี้นะคะ ก็จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ